สวัสดีครับ ที่ผมเล่นไปก็คือการฮัมเพลงเทียบสายโซโล่เทียบการโซโล่กีตาร์นะครับ เทียบเสียงโซโล่กีตาร์ ผมจะเล่นที่สาย 5 นะครับ แต่ที่ 12 นะครับ เป็นคีย์ C major ธรรมดาไม่มีแฟลตไม่มี sharp นะครับ ที่เลือกก็เลือกคอร์ดมาก็เป็นคอร์ด C คอร์ด A minor นะครับ เวลาเรา เหมือนกับ เล่นเปียโนคีย์บอร์ดนะครับ คอร์ดก็จะเป็นเหมือนมือซ้ายครับ ขวานี่ก็จะเป็นเหมือนเล่นบรรเลงโซโล่เปียโนคีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็เทียบเสียงร้อง เหมือนเวลานักร้องเขาเทียบเสียงครับเขาเทียบเสียงกับเปียโน เทียบเสียงเปียโนครับ ก็เหมือนกันครับ แล้วก็ มาเทียบเสียงแล้วก็ฮัมเข้าไปกับคอร์ดนะครับ อันนี้ก็มาจากเสียงโซโล่กีตาร์นะครับ คำว่าหูเป็น A minor ครับ แล้วเราก็มาเขียนเพลงเขียนร้องทับเข้าไป ถ้าคุณผู้ชมมีกีตาร์ตัวเดียวครับ คุณผู้ชมก็ฮัมเพลงได้ที่สาย 5 เหมือนผมนะครับ ถ้าเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้สาย 12 นะครับ เป็น C major scale ก็ ที่สาย 5 ตัว A นะครับ โน้ตตัว A นะครับ สาย 5 นะครับ เปิดนะครับ A หรือลานะครับ ทีโด เร มีฟา ซอลลา ทีโด เร โอเคนะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็น A B C สังเกตนะครับสาย 5 เฟสที่ 3 นะครับ มาเป็น D เฟสที่ 5 นะครับ มาเป็น E F นะครับ กดตามผมนะครับ G A ครับ B C D ที่ผมเล่นนะครับโอเคนะครับ ก็โน้ตพวกนี้ครับมาลองบรรเลงเล่นดูนะครับ แล้วเข้ากับคอร์ด C ก็ได้ คอร์ดมาจากไหนครับ คอร์ดก็มาจาก โดเรมีฟาลาทีโดครับ แล้วมาสร้างแล้วเอามาสร้างเป็นคอร์ดเล่นให้ดูนะครับ โน้ตสเกลนะครับ โด สาย 5 นะครับเริ่มต้นที่ fret ที่ 3 นะครับ โดเรมีฟา ซอลลา ทีโด แล้วก็มาสร้างคอร์ดนะครับ คอร์ด C ที่ผมเล่นมาเมื่อกี้นะครับ นี่คอร์ดที่ 1 นะครับ คอร์ดที่ 2 นะครับ ที่ก็จับกันนะครับ ดูตามตารางคอร์ดก็ได้นะครับ อันนี้เป็น minor นะครับ D minor E minor F นะครับ G A โอเคนะครับ ที่ผมเล่นเมื่อกี้นี่ก็จะเป็น C ผมเทียบมาจากนี่ครับ อันนี้เรียกคอร์ดทาบหรือคอร์ดบาร์ขึ้นที่นั่นเองนะครับ ถ้ามันสูงไปแล้วก็มาเทียบคอร์ด open แล้วก็คอร์ด A minor A minor ก็มาจากตรงนี้นะครับ ผู้ชมก็ลองเทียบดูนะครับ แล้วก็ลองฮัมเพลงครับ ดูนะครับ เป็นคอร์ดเดียวนะครับ ทีนี้พอเราอยากเขียนเนื้อร้องเนี่ย เราก็เขียนตามนี้ก็ได้ครับ แต่ถ้านักร้องต้องฮัมเพลงด้วยครับ เพื่อบริหารคอแล้วเทียบเสียง พอต่อไปเมื่อกี้เป็นหน้าที่ของ มือโซโล่นะครับ ที่ต้องการ อยากได้เสียงประมาณนี้ ต่อไปเป็นหน้าที่ของนักร้อง อาจจะมี1คนคนเดียวกันก็ได้หรือ2คน ต่อไปนักร้องก็ ฮัมเพลงตามครับมือกีตาร์ใส่คอร์ดเข้าไปนะครับ C โอเคครับ ก็ประมาณนี้ก็ใส่คิดนึกถึงเรื่องอะไรก็ใส่เข้าไปครับสำหรับผมก็จะนึกถึงเรื่องอะไร บางเพลงนึกถึง เดินป่าตอนค่ำคืนเนี่ยครับแล้วก็ใส่เนื้อเพลงเข้าไปครับ ก็เสียงจะมาเทียบประมาณนี้ครับเสียงเนี้ยมันจะอยู่เสียงฮัมเพลงเรามันอยู่ ในสเกลอยู่แล้วครับ เนี่ยครับ เสียงเรามันอยู่ในสเกลอยู่แล้ว อันนี้ก็มาจากสเกลมันสัมพันธ์กันนะครับ C เป็นการสัมพันธ์กันเกิด harmony กันนะครับเราเทียบเสียง โอเคนะครับหวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ สำหรับผู้ที่เริ่มต้นแต่งเพลง หรือผู้ที่แต่งเพลงอยู่แล้วยังติดขัดอะไรเอาเทคนิคการทำเพลงไปใช้ครับ การทำเพลงก็บริหารคอด้วยสำหรับนักร้องครับ แล้วก็ มือกีตาร์ที่ร้องเพลงด้วยก็ดีแล้วครับทำหน้าที่เดียว 2 in 1 แล้วถ้ามี2คนก็ช่วยกันทำเพลงแล้วก็ มือกีตาร์ก็ช่วยโซโล่อย่างนี้นะครับ ให้เพื่อนร้องเพลง สาย5โอเคนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์เจอกันวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับผม